สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้จะมารีวิวมีดพับสวยๆนะครับ หลังจากที่ได้แกะกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิว รายละเอียดของตัวมีดอีกทีนะครับ ตัวนี้จะมีซองใส่มีดมาให้เป็นพลาสติกแข็งหุ้มด้วยยางนิ่มนะครับ ฝาเป็นยางนิ่มนะครับ ด้านหลังก็มีที่ร้อยกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็มี ที่ก็พิเศษก็คือว่า ก็มีหินลับมีดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีรับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ดึงมาทางนี้นะครับ ก็ถือว่าดีครับ มีหินลับมีดมาให้ด้วย ซองสวยถูกใจครับ สีน้ำตาลหุ้มยางมาอย่างดี จับถนัดมือไม่ลื่น เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวมีดกันครับ หูร้อยนี่ก็เป็นยางนะครับ มีตัวหนังสือว่า G E R B E R นะครับ GERBER แผ่นนี้ผมสั่งไว้สามเล่ม นี่เขาเพิ่งมาส่งสองเล่ม เหลืออีกเล่มหนึ่งนะฮะ วิธีแกะก็ดึงมีดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีรูระบายน้ำให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าลุยน้ำหรือว่าฝนตก น้ำก็จะไม่ขังอยู่ในนี้นะครับ สวยครับ ตัวล็อกก็จะเป็น เป็นลักษณะเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะครับ เราก็ดึงตัวนี้เป็นยางยืด ดึงขึ้นมาแล้วก็หุ้มไว้ ก็ มีดกับซองมีดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีก็จะล้อกันไปนะครับ น้ำตาล ดำ น้ำตาลดำ น้ำตาลนี่ก็เป็น หุ้มยางนะครับ อ่า ที่เรามาดูมีดกันนะครับ มีดจะเป็นสีดำคาดด้วยสีน้ำตาลนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มีรู รอยเชือกนะครับ สีดำนี่เป็นวัสดุหุ้มด้วยยาง นิ่มนะครับ จับถนัดมือ นี่นะครับ จับถนัดมือ จับแล้วก็ล้นล้นมือมานิดนึงนะฮะ ผมจับมือขวานี่นะฮะ ถนัดมือ กะกะว่าประมาณสักสิบ สิบสองเซนนะฮะ กะกะเอาด้วยสายตานะครับ สิบสองเซน เดี๋ยวเรามาวัดดูอีกทีครับ ตัวนี้เป็นระบบ back lock นะฮะ back lock เป็นยังไงฮะ นี่ฮะ เวลาเราจะปลดล็อกเราก็กดตัวนี้ คานก็จะยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะคานจะยกขึ้นมา ยกไม่สูงฮะ ยกมาสักสี่มิล เรามากางมีดกันนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้เป็น Double Dual Thumb Stud นะครับ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ผมแนะนำว่ามีดใหม่ๆก็ ค่อยๆเปิดนะครับ นี่นะครับ เปิดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู รอบๆกันก่อน นี่นะครับ มีดเป็น carbon coat นะครับ มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ Double Dual Thumb Stud นะครับ ด้ามก็จะหุ้มด้วยยางนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ หุ้มด้วยยาง มีรูร้อยเชือกนะครับ เป็น Dual Thumb Stud นะครับ หรือว่า Double Thumb Stud คือเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ทรงมีดเป็น Drop Point นะครับ คืองุ้มลง เดี๋ยวลองมาวัดดูมิติกันนะครับว่า มีดตัวนี้มีมิติเท่าไหร่ อันนี้ก็วัดโดยอุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ คือตลับเมตรโททาวนะครับ ยาวตลอดลำเลยนะครับ ตั้งแต่ปลาย ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายมีด ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ปลายมีดถึง สุดของด้ามนะครับ ยี่สิบเอ็ด เซน ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ชัดเจนนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซน เพราะฉะนั้น ถ้าใบ สิบ ด้ามก็ สิบเอ็ด นะครับ ลองมาดูวัดใบดูกันนะครับ ว่าใบมีความยาวเท่าไหร่ ใบมีความยาว ผมเอาจะถึงขอบเลยนะครับ ใบมีความยาวประมาณ เก้า ประมาณ เก้า เซนครึ่งนะครับ ใบยาว เก้า เซนครึ่ง เพราะฉะนั้นด้ามก็ ความยาว ยี่สิบเอ็ด ก็ลบจาก ยี่สิบเอ็ด ก็เหลือ สิบจุดห้า นะครับ เออ สิบเอ็ด เซนนะ เก้า เซนครึ่ง ด้ามก็ สิบเอ็ด เซนครึ่งนะครับ สรุปว่ายาว ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เวลากางใบแล้ว เฉพาะใบก็เก้าเซนครึ่ง ด้ามก็สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ สวยครับ ถูกใจมาก จับถนัดมือฮะ ใบเก้าเซนครึ่งก็ถือว่าใบยาวนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับ ใกล้เคียงกันไหมฮะ เท่ากันเลยฮะ เท่ากันเลย นี่ครับ ใกล้เคียงกันมาก ใบเก้าเซนครึ่ง ด้ามสิบเอ็ดเซนครึ่ง แล้วรวมแล้วยี่สิบเอ็ดฮะ ไซส์นี้กำลังดีสำหรับผมเลยประมาณแปดนิ้วอะ เมื่อกี้ไม่ได้วัดเป็นนิ้วให้ดูนะครับ บางคนก็ชินกับนิ้ว สามนิ้วครึ่งฮะ สามนิ้วครึ่ง ด้ามก็ต้องสี่นิ้วครึ่งฮะ แปดนิ้วครึ่งทั้งหมด ประมาณแปดนิ้วฮะ สามนิ้วครึ่ง อันนี้สี่นิ้วครึ่งนะฮะ สามนิ้วครึ่งกับสี่นิ้วครึ่งก็แปด แต่ผมชินเซนนะ จับถนัดมือครับ เป็น double thumb stud นะครับ ล็อกด้วย back lock นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ back lock มาแค่ตรงกลางนะครับ ไม่ถึงปลาย นี่นะครับ เขาจะมีเว้าไว้ให้เลย นี่นะครับ เวลาปลดล็อกก็กด เวลากางก็เนี่ยฮะ ก็แน่นนะ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องดึงเอา นี่นะฮะ กาง จับมีดระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความหนากันนะครับว่าเท่าไหร่ ก็จะใช้ตัววัดตัวนี้นะครับ ทำเป็นนิ้วก็ได้นะครับ เรามาวัดกัน โคนใบนะครับ มีความหนา สามจุดหนึ่ง นะครับ โคนใบ สามจุดหนึ่ง ถือว่าหนาครับ ความกว้างของใบนะครับ กว้างที่สุดนะครับ สองจุดแปดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ สามจุดหนึ่ง ประมาณสามนะครับ มันมีติดลบอยู่หน่อย เดี๋ยวผมรีเซ็ตก่อน ประมาณ สามจุดหนึ่ง นะฮะ ความกว้างของใบนะครับ ประมาณ สาม นะครับ ประมาณ สาม นะครับ สองจุดเก้าสี่ สองจุดเก้าหก ความหนาประมาณ สาม ครับ ถือว่ามีความหนานะครับ แข็งแรงครับ จับถนัดมือฮะ มือซ้าย มือขวา มือซ้าย มือขวานะครับ ถือว่าเป็นมีดใช้งานที่ดีครับ สวยงาม จับถนัดมือ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ สรุปอีกทีนะครับ ตัวนี้ ผมว่าเป็นเซนนะครับ ยาว ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ใบ เก้าครึ่งนะฮะ ด้าม สิบเอ็ด ครึ่ง เอาเป็นเซน ก็ไว้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับที่จะเล่นมีดกันนะครับ ก็ระมัดระวังความคมนะครับ ตัวนี้มีความคมมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ นี่นะครับ ปลดล็อก ซื้อมีดแถมซองด้วย <laughs> ดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ